ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้แบบเดิมๆแล้วหรือยัง โรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม เป็นสถานศึกษาที่ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพของชุมชน สู่สังคมโลกอนาคตที่ก้าวไกล นักเรียนคะ อ่านตามคุณครูนะคะ มะ
ความเป็นมาและแนวทางการขับเคลื่อนสถานศึกษา เนื่องจากปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ การศึกษา การดำเนินชีวิต และความก้าวหน้าของเทคโนโลยี จึงทำให้สถานศึกษา ต้องมีการเปลี่ยนแปลงควบคู่ไป กับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม นำโดยท่านผู้อำนวยการสมานพลจังหรี พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสุดารัตน์ อริยสิริวงศ์ และคณะครูทุกท่าน ได้ร่วมกันวางแผน เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษา ให้ก้าวเข้าสู่สถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยเริ่มจากการกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ ได้แต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อการขับเคลื่อนโครงการ อีกทั้งได้มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการลงมือปฏิบัติตามกระบวนการ Active Learning 2. เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 3R 8C 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตสู่สังคม และการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน
เมื่อทุกท่านได้ทราบแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการ และวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานของโรงเรียนแล้ว ดิฉันจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนค่ะ
กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น คุณครูเป็นผู้ออกแบบการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม สืบค้นหาความรู้ด้วยตนเอง ตามกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ฝึกให้นักเรียนได้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ อีกทั้งยังฝึกทักษะทางอาชีพ การทำงานเป็นทีม มีภาวะผู้นำ และส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียน มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ การรู้เท่าทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานที่จำเป็นของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 และในปีการศึกษานี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ดังนี้ 1. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ โดยเน้นการจัดกิจกรรมการสอนในรูปแบบ Active Learning เช่น การสอนแบบกลุ่มสืบสวน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การสอนแบบ Cooperative Learning ในรายวิชาภาษาอังกฤษ การสอนแบบจิ๊กซอว์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และการสอนแบบกระบวนการกลุ่มในรายวิชาภาษาไทย 2. การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น โครงการค่ายวิชาการ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ดังนี้ 1. การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ 2. การทำโครงงานอาชีพ 3. การทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา 4. กิจกรรมสเต็มศึกษา 5. กิจกรรมภาษาสื่อสาร และ 6. กิจกรรมธุรกิจเกษตร จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน และได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเดือนละ2 ครั้ง และคุณครูได้รายงานผลการจัดกิจกรรม และการดำเนินงาน โครงการในศตวรรษที่ 21 ด้านปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียน มีการวางแผนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ทั้งระบบ อีกทั้งครูผู้สอน เป็นผู้จัดกระบวนการเรียนการสอน ออกแบบกิจกรรม โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ด้านการเผยแพร่กิจกรรม โรงเรียนได้ดำเนินการ โดยนำผลงานนักเรียน และผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการเรียนรู้ นำมาจัดแสดงนิทรรศการ ในงาน Open House ของโรงเรียน โดยมีชุมชนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก
โรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะ 3R 8C ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นนักเรียนในศตวรรษที่ 21
โรงเรียนบ้านหนองทองลิ่ม แย้มยิ้มอิ่มเอิบด้วยมิตรไมตรี รู้รักสมัครสมานและสามัคคี รักศักดิ์ศรีมุ่งงานมุ่ง